สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaksana Pijarnson นะคะ วันนี้จะมาแสดงการบันทึกบัญชีของรายการวันที่ 12 มกราคม โดยเป็นการสั่งซื้อเครื่องปรับอากาศรุ่น Econo จำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 20,000 บาท จากบริษัท SW Intertrade จำกัดค่ะ โดยเราจะเข้าไปที่โปรแกรมบัญชีนะคะ เข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow นะคะ เพื่อที่จะดู Flow ของ Purchase Order System ค่ะ โดยเราเลือกที่ใบสั่งซื้อค่ะ ใบสั่งซื้อ PO นะคะ เป็นใบที่เราจะแสดง เป็นใบที่เราจะทำนะคะ โปรแกรมจะขึ้นมาที่เล่มเอกสารค่ะ โดยเราจะใช้เล่ม 0001 เป็นหลักค่ะ กดโอเคค่ะ พอเข้ามานะคะ ยังไม่มีรายการนะคะ เพราะยังไม่เคยบันทึกรายการเลยนะคะ เราก็กด F3 เพิ่มค่ะ เมื่อเข้ามาที่เพิ่มใบสั่งซื้อนะคะ บริษัทจะเป็นผู้จัดทำเองนะคะ เราจะให้โปรแกรมเนี่ยรันเลขที่กับเลขที่อ้างอิงนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนเฉพาะวันที่ค่ะ เป็นวันที่ 12 มกราคมนะคะ ปี ค่ะ ผู้ขายรหัสนะคะ ถ้าเราจำรหัสไม่ได้เราสามารถกดจุดแล้วก็ Enter ได้ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นให้เราเลือกนะคะ ผู้จำหน่ายที่ต้องการค่ะ โดยเราจะเลือกบริษัท SW Intertrade จำกัดค่ะ รหัสผู้จำหน่ายนะคะคือ S-02 ค่ะ กดเลือกค่ะ ค้นใบขอซื้อนะคะ เราจะไม่ได้ค้นนะคะ เราก็ใช้ตัว N ค่ะ ลงมาที่รายการสินค้าค่ะ เราจะกดที่ตัว T นะคะ จะใช้เลข 1 ค่ะ หมายถึงชนิดสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ตามมาด้วยรหัสสินค้าที่เราจะสั่งซื้อนะคะ เราสามารถกดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นรายการสินค้าที่ต้องการค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะสั่งซื้อเครื่องปรับอากาศรุ่น Econo ค่ะ รหัสสินค้าก็จะเป็น E-03 ค่ะ เครื่องปรับอากาศรุ่น Econo เรากดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้อัตโนมัตินะคะ ต่อไปเราก็เลือกจำนวนเครื่องที่เราจะสั่งซื้อค่ะ โดยในที่นี้เราจะเลือก 2 เครื่องค่ะ โปรแกรมจะขึ้นระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนะคะ เราเลือกจำนวน 2 เครื่องค่ะ กดโอเคค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูค่ะว่า หน่วยราคาซื้อนะคะ ที่เป็นหน่วยต้นทุนมาตรฐานของเรานะคะ เครื่องละ 20,000 บาทค่ะ 2 เครื่องก็จำนวน 40,000 บาทค่ะ เราก็ตรวจเช็คข้อมูลนะคะ โดยในที่นี้เราไม่ได้ระบุวันที่เราจะรับสินค้านะคะ หรือวันที่จะให้ส่งสินค้านะคะ แต่หากเราต้องการที่จะระบุวันนะคะ เราสามารถเข้าไปที่แก้ไขรายละเอียดอื่น ๆ โดยเปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว Y ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นนะคะ ระบุรายละเอียดหมายเหตุค่ะ โดยยืนราคานะคะ อันนี้เราก็จะลงของวันที่เราค่ะ วันที่จะได้รับของเนี่ยค่ะ สมมุติเราต้องการจะรับวันที่ 20 เดือน 1 นะคะ สมมุติเราก็ใส่วันที่ 20 มกราคม ปี 58 ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยวันที่ต้องการสินค้าค่ะ ก็คือวันที่ 20 มกราคม ปี 58 ค่ะ อันนี้คือในกรณีที่เราต้องการจะระบุวันรับสินค้านะคะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรวจดูรายการที่เราทำใบ PO ค่ะ ว่าถูกต้องครบถ้วนไหม แล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นมาให้นะคะ ว่าเราต้องการจะพิมพ์หรือไม่กด yes ค่ะ โดยเราจะพิมพ์ออกทางหน้าจอภาพนะคะ เพื่อเราจะดูใบนะคะ เป็นใบสั่งซื้อค่ะ โดยจะแสดงรายการข้อมูลให้เห็นนะคะ ว่าเราสั่งซื้อรายละเอียดนะคะ เครื่องปรับอากาศรุ่น Econo รหัสสินค้า E03 จำนวน 2 เครื่อง หน่วยละ 20,000 บาทค่ะจำนวนเงิน 40,000 บาทค่ะ โดยไม่มีส่วนลดนะคะ โดยตรงนี้นะคะ จะลงวันที่ไว้ค่ะ เป็นวันที่เราออกใบสั่งซื้อค่ะ แล้วก็กำหนดส่งสินค้าวันที่ 20 เดือนมกราคมปี 58 ค่ะ เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกด Escape เพื่อออกจากหน้าจอนี้ได้ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นทำใบสั่งซื้อเพิ่มนะคะ โดยเราไม่ทำเพิ่มแล้วนะคะ เรากด Escape ออกค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ตอนนี้โปรแกรมเข้ามายังรายการใบสั่งซื้อนะคะ โดยจะเห็นว่ามีเพิ่มขึ้นมา1ใบคือใบที่เราพิมพ์เมื่อกี้นะคะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากด Escape ออกค่ะ จะกลับเข้ามาที่หน้าเล่มเอกสารนะคะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ